สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะค่ะวันนี้แม่บ้านไซปรัสมาซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะเดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าแม่บ้านไซปรัสซื้ออะไรบ้างค่ะวันนี้มีของซื้อเยอะเลยค่ะค่ะเดี๋ยวเราต้องใส่มาสนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปค่ะเดี๋ยวเขาจะตรวจเขาจะสแกนเรานะคะ ว่าเราได้ผ่านการตรวจโรควิบวับหรือยังนะคะแต่ก็คือคงไม่ได้โชว์ภาพตรงนี้ค่ะโอเคเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้เรียกเมโทรนะคะอยู่ในเมืองพาราลิมนีเขตฟามากุสตาประเทศไซปรัสค่ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ไซปรัสนะคะจะมีการห้ามถ่ายรูปค่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งแม่บ้านไซปรัสถ่ายรูปนะคะถ่ายภาพในซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วโดนห้ามค่ะ แม่บ้านไซปรัสขอข้ามขั้นตอนการเลือกซื้อสินค้านะคะต้องขอประทานอภัยอย่างสูงค่ะ ซื้อของเสร็จแล้วแม่บ้านไซปรัสก็เอาของมาที่แคชเชียร์เพื่อชำระเงินนะคะ วันนี้ซื้อของเยอะมากเลยนะคะทั้งทิชชู่น้ำยาซักผ้าเอ่ยโอ้หลายอย่างแล้วก็มีอาหารแมวด้วยนะคะ ที่บ้านไม่มีแมวค่ะแต่จะเอาอาหารไปให้กับแมวจรนะคะ การซื้อของในซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ไซปรัสเราจะต้องเอาถุงไปใส่กันเองนะคะก็คือถ้าคุณไม่เอาถุงไปคุณจะต้องซื้อถุงจากเขาใบหนึ่งก็6เซนค่ะ6เซนเป็นเงินไทยก็2บาท50สตางค์ค่ะ ตอนนี้แม่บ้านไซปรัสซื้อของเรียบร้อยและชำระเงินเรียบร้อยแล้วด้วยเป็นจำนวนเงิน146ยูโร เท่ากับเงินไทยเป็น 5,500 บาทค่ะ ตอนนี้กำลังเดินออกจากซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ จะเอาของไปใส่ที่รถนะคะ รถเข็นก็จะส่ายๆนิดนึงค่ะ มือข้างหนึ่งถือโทรศัพท์ อีกข้างหนึ่งจับรถเข็นนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบนะคะ ทุกครั้งที่เราเอารถเข็น เราจะต้องใส่เงินเข้าไปนะคะ เราถึงดึงรถเข็นออกไปช้อปปิ้งได้ค่ะ เอาของใส่รถเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราเอารถเข็นไปเก็บนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสตังค์ออกจากรถเข็นด้วยค่ะ โอเค ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะ ช่วยกดติดตาม ช่วยไลค์ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ อัฟคาริสโต แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการรับชมนะคะ